มาส่งท้ายกันด้วยข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราได้รวมทีมนะคะ นักแสดงจากซีรีส์นะคะ Finding the Rainbow นะ มาฝากคุณผู้ชมกันนะ ไปดูกันนะคะว่ามีใครกันบ้างที่ร่วมแสดงกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
Finding the Rainbow นะครับ ก็เริ่มต้นจาก ทาง Viu Original Thailand นะครับ สนใจบทที่นำเสนอมานะครับ แล้วก็ อยากให้เราลองทำซีรีส์ที่ มันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆนะครับ แล้วก็ เรื่องที่เราเกี่ยวกับ ชีวิตของเพื่อนและ คนรักนะครับ ที่ผ่านระยะเวลาประวัติศาสตร์การเงินประวัติศาสตร์ ของประเทศและก็ประวัติศาสตร์โลกนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินเรื่องถึง ตั้งแต่ 2535 ถึงปัจจุบันก็ 30 กว่าปีในการเดินเรื่องเรื่องนี้นะครับ
คือมันจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางของตัวละครครับในหลายๆยุคหลายสมัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับมันมีหลายรสชาติมากๆครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่องของ การถ่ายทำหรืออะไรเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเพราะว่ามันต้องย้อนยุคไปแล้วก็กลับมาปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนน่าจะ ได้เห็นในซีรีส์ไทยอะไรเงี้ยนะครับ
ออมขอเป็นตัวแทนละกันฝากโปรเจกต์นี้นะคะสำหรับออมนะ ตอนที่ออมได้อ่านโปรเจกต์นี้ออมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ออมคิดว่า ในเมืองไทยไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ทำซีรีส์หรือละครแนวนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราได้เข้าไปอยู่ในบทอ่ะมันรู้สึกถึงความ mood ของความอบอุ่น ความเป็นมิตรภาพที่ไม่ใช่แค่ความรักระหว่างคู่พระนางอ่ะมันมีอะไรในนั้นอยู่เยอะมากที่แบบละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกคนละกันว่าเปิดใจสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
นะคะกับซีรีส์สุดท้ายที่ปลายรุ้งนะคะ
อืม
หรือว่า Finding the Rainbow นั่นเองก็มีนำแสดงคุณอ้อม คุณก๊อตอิทธิพัทธ์นะคะแล้วก็คุณสิงโตด้วย
ค่ะ อืม
ยังไงก็ไปติดตามกันได้เนาะเร็วๆนี้นะคะ
ใช่ค่ะนะ